ล้ๆหน่อยไหมเราทำไมไกลไมค์จัง
สกายพี่ฝากส่งไมค์ให้เพื่อนหน่อยนะ
ได้
อ๋อค่ะ
มันมี
สสส
พร้อมนะ
แอร์
พร้อมนะคะ
เฮ้ยเรียนถามอะไร
อ่ะ โอเคค่ะไปค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่ไมค์ก่อนเลยค่ะพี่ไมค์วันนี้พวกเรานักแสดงในรอยทรายก็เหมือนได้มา
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ครับพี่
reunion กันอีกครั้งเนาะเออ
คือเป็นงานที่ต้องบอกว่าปกติเนี่ยก่อนละครจะ on เราต้องจัดงานกันก่อน
อ่า
เพื่อโปรโมทแต่ว่าตอนนี้ละคร on ไปแล้วครึ่งทางนะครับก็มาเช็ค
อ่า
feedback กับแฟนๆดีใจมากก็ขอบคุณแฟนๆของทุกคนเลยนะครับทั้งแฟนคลับของไมค์ของฐิสาของสกายผมมาให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะครับก็ดีใจมากที่ feedback ดีฮะ
สกายเป็นไงคะ Exclusive Fin Meeting วันนี้แบบแฟนละครเรามาได้นั่งฟินฟินด้วยกันเลย
วันนี้สนุกมากค่ะ รู้สึกว่าทุกคนที่มาดูก็คืออินไปกับละครแล้วเราก็มีการแบบตอบโต้กันกับเกี่ยวกับละครค่ะ ก็รู้สึกแบบว่าดีใจค่ะ
แล้วมีมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนขอกำลังใจจากแฟนละครไหมว่าให้เชียร์เราหน่อยอ่ะเราก็ดูแบบสู้สุดเหมือนกัน
ใช่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะเชียร์เกรซด้วย แต่เราก็เห็นนะคนเชียร์เกรซเยอะนะคะเกรซกับที่มา
เออ
ค่ะก็ดีใจนะคะที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นความสามารถของหนูแบบมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ทีมในรอยทรายต่อๆไป
เดี๋ยวไล่ไปทีละฝั่งละกันอ่ะน้องตาล่ะเป็นไงบ้างมีคนถามว่าแบบเธอจะสืบไปจนถึงเมื่อไหร่มาแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้แล้วครับผมใกล้ก็จะได้รู้ความจริงแล้วว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่เท่าไหร่นะพี่ 21 21 ครับใกล้แล้วนะครับ
โอ้ 21 แล้ว
เพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้ละครกำลังจะเข้มข้นมากอยากให้แฟนๆทุกคนนะครับ ติดตามมากๆเลยครับ เพราะว่าทั้งตัวผมแล้วก็พี่ๆทีมงานพี่ๆนักแสดงตั้งใจกันเป็นอย่างมากครับ ให้ละครเรื่องนี้ออกมาดีที่สุดครับผม
ตอนหลังกองเราสนุกไหมได้ร่วมงานกับทุกคนเลย
สนุกมากนะครับ ยิ่งเห็นข้างหน้าแบบเนี้ยดูสนุกแล้วหลังกองนี่ยิ่งสนุกกว่านี้อีกครับ เพราะว่าพี่ๆเขาน่ารักแล้วก็เป็นกันเองคอยแนะนำแล้วก็คอยให้คำปรึกษาดีมากๆเลยครับ
ค่ะพี่พลค่ะเป็นยังไงบ้างคะ feedback ดีมากๆกับการมาร่วมงานในเรื่องนี้เนาะ
ครับผมครับ ครับ ดีใจที่ทุกคนรักละครนะครับ และยิ่งพอมาวันนี้ fan meeting นอกจากจะได้มาดูได้มาเจอกับแฟนๆแล้วนะครับ ยังได้มาเจอกับน้องอีกหลายคน เพราะว่า บทของพี่พลจะอยู่ก่อนนะครับ ก็จะไม่ได้เจอตัวละครทุกคนนะครับ
อ่า
แล้วก็ดีใจที่แฟนๆรักตัวละครทุกคนนะครับ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้น้องบอกไปว่า ตอนนี้ละครมาเลยครึ่งเรื่องแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ติดตามก็รีบติดตามและสามารถดูย้อนหลังได้เช่นเดียวกันครับ
ก็ปมตัวละครของพี่พลก็คือจะเริ่มคลายเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้เห็นอะไร
ครับ เริ่มคลี่คลายแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆเข้าใจที่มาครับ
ว่าใครเราเป็นใคร
ใช
พื้นหลังเป็น่ยังไง
ใช่ครับครับผมฝากติดตามแล้วกัน
จะมีพีคกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
อ่า
ครับ
พีคในพีค
มาทางคุณที่สามค่ะ
ครับ
คะ
ครับพ่อ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณมาลาตอนนี้คุณก็แบบว่าเป็นแฟนก็คอยช่วยว่าเอ้ยมันจะแบบรู้ความลับของการโป๊แตกครั้งนี้ยังไงอะไร
ค่ะ จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆละครก่อนนะคะที่ติดตาม ในรอยทรายมาจนถึงตอนนี้นะคะ ส่วนมากอย่างของฝั่งฐิสาจะชอบแฟนชอบมีคนถามว่าสรุปว่าวิมาลาจะได้คู่กับใคร
เออ
ก็ยังอยากให้ทุกคนได้รอลุ้นกันในละครค่ะ คือขออนุญาตไม่ spoil จริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้คืออยากให้ทุกคนติดตามไปจนถึงตอนจบจริงๆค่ะ เพราะว่าละครมันก็จะมีการแบบพลิกไปพลิกมา แล้วก็ใครอยากให้ใครคู่กับใครนะคะ ก็ต้องรอดูแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกตัวละครด้วยค่ะ เรื่องนี้สนุกจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบผ่านมาครึ่งเรื่องแล้ว มันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าจุดจบของแต่ละตัวละครจะเป็นยังไงค่ะ
เออแต่เหมือนคุณเหมือนเป็นพวกแบบแผนกสายสืบอะคุณดูเคร่งเครียดอยู่คนเดียวในขณะที่ทุกคน่เขาก็ดูแบบ
ใช ด้วยความที่
แต่คุณจะมีการหาข้อมูลตลอดเวลาป่ะ
ค่ะ พอวิมาลาเขาเป็นทนายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเจอเรื่องที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยรู้สึกสงสัยแล้วก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันมีอะไรแปลกๆหรือว่ามันมีเรื่องที่แบบเราจะต้องช่วยทางฝั่งพ่อเราด้วยที่พ่อเราโดนพัชระแบบคุกคามมาที่เกาะมุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเขาทำผิดอะไรมาหรือเปล่าในบริษัทเขาเราก็แบบ เริ่มมีความเป็นแบบนักสืบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้เราก็ได้มาเจอกับแฟนละคร
ค่ะ
feedback ก็แบบว่าคนก็เชียร์เยอะเชียร์เราเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าก็รอเชียร์ต่อไปค่ะ ก็ยังไม่บอกนะคะ ว่าสุดท้ายวิมาลาจะคู่กับตะวันหรือว่าทิวาค่ะ
ต้องติด
อาจจะพลิกก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบ ไม่ได้จบแบบที่ทุกคนคิดก็ได้ค่ะ
เอาแล้วไง
ต้องรอดู
ไม่ได้จบแบบที่ทุกคนคิดหรือว่าที่ว่าอ่า
ใช่
ที่ว่าจะไปพูดกับทศเหรอ
หรือเปล่าบอส ยังไงอะ
ค่ะ
เราอะตัวดีเลย
ครับ
อาจจะคู่กับจ่าแดนก็ได้
ครับผม
เออยังไงดีคะวันนี้เราได้มามีโอกาสมาเจอแฟนละคร
ครับ
คุณก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทุกคนแบบลุ้นนะว่าโป๊แตกเมื่อไหร่
ใช่ฮะ ใช่ครับก็เห็นอยู่ว่าคนก็บอกว่าโป๊แตกเมื่อไหร่ครับผมแ
เห็นอยู่
เออ
ต่ตอนนี้ จะไม่ต้องโป๊ะเลยฮะตอนนี้จะเป็นปวดหัวแทน
ทำไมอ่ะ
กับคุณตะวันต้องคอยขอร้องแล้วก็ต้องมานั่งโกหกพี่วิอีกต้องแบบคอยห้ามพี่วิว่าอย่าเลย
เราเป็นเด็กเลี้ยงแกะเปล่า
อย่าเลย ไม่ใช่นะฮะมันเป็นหน้าที่ครับมันเป็นภารกิจ
ยังไม่มั่นใจนะ ไม่ใช่นะ
ก็เหมือนใช่อยู่นะ
ทุกอย่างมีเหตุผล
มันเป็นภารกิจที่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยฮะตอนนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เล่นเป็นเรื่องเนี้ย
ตอนนี้เหนื่อยที่ <laughs> แบบต้องคอยตอบอย่างเงี้ย
เออคือก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะไม่ได้อยากจะโป๊แตกหรอก
ใช่ครับไม่อยากจะโป๊แตกแต่มันเป็นหน้าที่ที่
แต่ character มัน
กองก็ต้องสั่งผู้กำกับก็ต้องสั่งต้องคอยแบบโอ้เมื่อไหร่ภารกิจบ้านนี้มันจะจบสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่สนุก
สนุกครับ
เออวันนี้แฟนๆก็เลยมาให้กำลังใจเรานะ
ครับอยู่ชั้น 6
ไปชั้นหก
เออมีชั้นหกก็เดี๋ยวรูดตัวลงมา
ใช่ฮะใช่ฮะ
ทักทายที่ทักทายแฟนๆชั้นหก
สวัสดีชั้น6
เอามาที่ของคุณสายบ้าง
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันคุณไม่ค่อยโป๊แตกเท่า ย
ค่อยๆโป๊แตกแต่จริงๆก็คือ
แต่ว่าคุณสรุปเป็นคนดีจริงปะเนี่ยหรือร้ายแล้ว
เป็นคนดีไหมก็ ยังไม่มั่นใจอยู่เหมือนกันยังพูดไม่ได้อ่ะอย่างนี้ดีกว่ายังพูดได้ไม่เต็มปากเพราะต้องให้คนดูไปรอติดตามเอาว่าสันเนี่ยจะมีแผนอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อ่า อ่า อืม
หรือว่าจะทำไงกับผู้กองทิวาอะไรอย่างนี้เพราะว่าสันเนี่ยเอาตัวเข้าไปอยู่กับพัชระเรียบร้อยแล้ว
น่ากลัวเหมือนกันนะเรา
ก็นิดหน่อยครับ ต่อไปนี้บอกเลยว่ามันจะสนุกและเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ต้องรอติดตามต้องรอดูกันครับใช่
ค่ะ ค่ะให้พี่ไม้เป็นตัวแทนเนาะฝาก12ตอนสุดท้ายก็จะเป็นยาวๆดูกันยาวๆเพราะว่ามันมีปมเยอะมากจริงๆเรื่องนี้
ครับผมก็ฝากทั้ง 12 ตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้กี่ตอนแล้วนะ
21
21
21 ตอนที่ผ่านมาก็ว่าเข้มข้นแล้วนะฮะจะบอกว่า 12 ตอนที่เหลือ โอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะด้วยภารกิจที่มันอันตราย แล้วก็ความรักที่มันจะเป็นยังไง ต้องให้กำลังใจนะครับกับละครเรื่องในรอยทราย ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส 20:40 ทางช่อง 7 HD นะครับ เย
เรียบร้อยค่ะทุก้คนขอบคุณนะคะ